เทวดากับชายตัดไม้ผู้ซื่อสัตย์ ณ ป่าใหญ่ที่เต็มไปด้วยต้นไม้สูงและเสียงนกร้องชายตัดไม้ผู้ซื่อสัตย์เดินเข้ามาพร้อมขวานคู่ใจเขามองหาต้นไม้ที่เหมาะจะโค่นเพื่อหาเลี้ยงชีพ ขณะชายตัดไม้กำลังฟันต้นไม้ขวานของเขาพลัดหลุดจากมือและจมหายลงไปในแม่น้ำลึกเขาร้องออกมาด้วยความตกใจและเศร้าใจเพราะขวานนั้นคือเครื่องมือทำมาหากินของเขา ทันใดนั้นเทวดาใจดีปรากฏขึ้นเหนือผิวน้ำด้วยรัศมีแห่งความเมตตา เกิดอะไรขึ้นหรือทำไมเจ้าจึงทุกข์ใจ เทวดาถาม เทวดาดำน้ำลงไปและโผล่ขึ้นมาพร้อมกับขวานทองคำ นี่คือขวานของเจ้าหรือ เทวดาถามชายตัดไม้ส่ายหัวและตอบว่า ไม่ใช่ครับขวานของข้าธรรมดาและเก่า เทวดาหายลงน้ำอีกครั้งและกลับมาพร้อมขวานเงิน แล้วนี่ล่ะเป็นของเจ้าหรือไม่ ชายตัดไม้ตอบด้วยความซื่อสัตย์ว่า ไม่ใช่ครับ ครั้งที่สามเทวดาดำน้ำและกลับขึ้นมาพร้อมขวานเหล็กเก่าของชายตัดไม้ นี่คือของเจ้าหรือไม่ ชายตัดไม้ยิ้มออกมาและตอบว่า ใช่ครับนี่คือขวานของข้า เทวดายิ้มด้วยความพึงพอใจและพูดว่าเจ้าซื่อสัตย์และจริงใจข้าขอมอบขวานทองและขวานเงินให้เจ้าด้วย ชายตัดไม้เดินกลับหมู่บ้านพร้อมขวานทั้งสามเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้เพื่อนบ้านฟังทุกคนชื่นชมในความซื่อสัตย์ของเขา เด็กๆในหมู่บ้านฟังเรื่องราวด้วยความตื่นเต้นและเรียนรู้ว่าความซื่อสัตย์จะนำมาซึ่งรางวัลที่ยิ่งใหญ่กว่าเงินทอง ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติที่มีค่าที่สุด คำพูดสุดท้ายจากชายตัดไม้ที่ถูกจารึกไว้ในใจของทุกคน